อ่ะตามธรรมเนียมประเพณีนะครับของช่องเรานะครับ ก่อนอื่นเราเปิด stream เราจะต้อง เอ เอส เอ็ม อาร์ ผ่อนคลายไหมครับผ่อนคลายไหมครับว่าทำไมน้องไม่แควกอ่ะ แควก แควก น้องไม่แควกอ่ะหรือว่าผมต้องใช้ใช้คีย์บอร์ดเล่นจริงๆเหรอ นะ เฮ้ยโอเคคีย์บอร์ดก็ได้คีย์บอร์ดก็ได้เนาะอืมแวก แวกแวกแวก แวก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  ระบบเสียงโดย HEADCHEF โอเค เอ่อ Digital Sound Check by HEADCHEF D-Max อืมชัดเจนนะครับชัดเจนดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ จำลองการเป็นฐานแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ฮะ อืม แวก แวกแวก แวก เราจะเซนนี้ไปไหนดีแวกแวก แวกแวก แวก เกมนี้เขาให้ให้เราทำอะไรบ้างโอ้ มนุษย์ น้องเราเราจะ press S to zoom S S R press to zoom out อ๋อดึงดึงทุกคนทุกคนทุกคนอยาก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 ได้อารมณ์แบบหนังอินเดียป่ะหนังอินเดียหนังอินเดียผมนี่ สวัสดีครับผมชื่อหาน ตึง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  คนว่ามันเงียบไปไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอเปิดเปิดเพลงแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอขอนี่ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเพลงให้แบบกระชุ่มกระชวยหัวใจแป๊บนึง ปริญญาใจอ๋ออยากฟังปริญญาใจใช่ไหมได้เดี๋ยวผมจะร้องร้องจนกว่าผมจะเข้าไปได้เลยกันอืมหนึ่งสองสามได้หากับไอ เหมือนใจได้ปริญญา นุช นุชเออนุชเอานุชไปละได้เข้าแล้วเย่ ไอ้นุชโง่ไอ้นุชโง่วายไอ้นุชโง่ อืมผมผมว่าไอ้คำว่าโง่นี่เหมือนเหมือนเป็น signature ของท่านเซเลสแล้วผมลอง roleplay เป็นท่านเซเลสเดี๋ยว พวกโง่ พวกโง่เข้ามาทำอะไรกันทำไมไม่ยอมนอน เออเออเออเดี๋ยวนุชนุชพวกเจ้ามาทำอะไรกัน <laughs> ข้าสง่างามเสียเหลือเกินแม้จะอยู่ในร่างของห่าน ทำให้นุชเปียกอย่างนั้นเหรอ เจ้ามนุษย์หน้าโง่จะทำให้เปียกได้อย่างไรดีนะอ๋อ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  เหมือนจะเริ่มคิดอะไรออกแล้ว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองไปเปิดข้างนอกสิ ให้ไปแถวสปริงก๊อกนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยนี่ใช่ไหมใช่ไหม ทำไมฟอนต์มันอ่านยากจังอะ Steal the Grand Keeper Key อ๋อขโมยกุญแจ Make the Grand Keeper wear his hat Make uh in lake ทำไมฟอนต์มันอ่านยากจังมันมันมีการปรับให้ฟอนต์มันอ่านง่ายกว่านี้ไหมฮะ เหมือนว่าแบบเราต้องขโมยกุญแจเฮนุชด้วยอ่ะโอ้ยนุชโอ้ยโอ้ยโอ้ยนุชจะเตะเราดิอะไรของนุชเนี่ย จิกตูดมันเลยได้ไหมแหวะ โอ้ยโอ้ยนุชจะเตะเราดิขโมยกุญแจอีกรอบได้ไหม ไม่รู้อะไรไม่รู้อยากขโมยกุญแจ ขอเธอได้ไหมสักดอกอะดอกอะ โอ้ย นุชนุช เอาไงฮะจะเอายังไง จะให้เปิดเครื่องด่าป่ะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มารู้ซะบ้างใครเป็นห่านใครเป็นคน เจ๊ปนนี่ <laughs> ใช่ใช่เฮ้ยดอกดอกไม้สวยจัง ท่านเซเลสจะชอบไหมนะดอกไม้นี้เนี่ยผมจะเก็บไปให้ท่านเซเลสดีกว่าอืม ผมจะนำมันไปอยู่ในกล่องสะสมของผมซึ่งอยู่ เยี่ยม เยี่ยม nice excellent โอเค ตักแตกตักแตก ทุกคนหิวกันเปล่าถ้าหิวก็มากินคุณแม่มดทรายได้นะ <laughs> นี่มัน นี่มัน โทรศัพท์มือถือ เย้เฮ้ยนุชอย่าอย่ามายุ่งจะเอาแครอทไปปิกนิกนุชอย่ามายุ่งดิโอ๊ย จะเอาใช่ปะจะเอาใช่ปะจะเอาใช่ปะฮะ อยากมีเหลืองใช่ไหม วันนี้เอาแครอทมา จะปิกนิกอ่ะได้โปรดเห็นใจสัตว์โลกหน่อยได้ไหมอะคุณ คุณทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคุณคุณรู้หรือเปล่าว่าผมอ่ะอยากแค่ที่จะมีความสุขเฉยๆอ่ะแล้วทำไมคุณต้องมาขัดขวางความสุขผมด้วยอ่ะทำไมอ่ะคือคือคือคุณโอ๊ย ทำไมคุณไม่แบ่งปันน่ะทำไมคุณไม่รู้จักแบ่งปันน่ะเออเนี่ยแบ่งแบ่งปันดิคุณต้องแบ่งปันโลกเราจะน่าอยู่เพราะว่าเรารู้จักแบ่งปันนะ เฮจิก ผมก็อยากจะจิกเขาอยู่อะนะ แต่เขาไม่ให้จิกอ่ะเขาได้แต่ห้องห้องใส่เนี่ยห้อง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  นี่แน่แยกจากมือเลยวายวายดาโกโง่ไอ้พวกโง่ เจ้าพวกโง่ แค่นี้ก็ไม่รู้จักระวังตัวข้าไปดีกว่าเฮดเบลอชัวร์ๆ <laughs> ไม่ได้เบลอครับไม่ได้เบลอกำลังตอนนี้กำลังดีเลยจริงๆไม่มีใครเบลอทั้งนั้นแหละทีนี้แหละมา เจ้าฟักทองเป็นของข้าแล้ว โอ้ยน้องกิ้งน้องกิ้ง ดูตูดน้องดิ ตูดน้องแบบเสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย ได้ยินแล้วใจหาย เดี๋ยวผมผมเช็คดิ เออมันคือกระติกน้ำจริงด้วยนุชยำเอ้ยนุชนุช เอา นุชจะแย่งแล้วดิ นุชอะไรเนี่ยไม่ยอมอ่ะผมไม่ยอมมาอย่างเงี้ยผมไม่ยอมจริงด้วยเอาดิเอาดิ เอา เออมุดเฮ้ยทุกคนทุกคนนุชเขาจะซ่อมป้ายแล้ว รอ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  พร้อมยังครับพร้อมยังครับสามสองหนึ่ง ยังยังยัง ไม่มีอะไรครับนุ้นไม่มีอะไรไม่เป็นไรซ่อมป้ายไปดิจะซ่อมก็ซ่อมไปดิเออหนึ่งสองสามเอ๊ะ ยังยังยังโถนุชแม่ง เอายังเอายังหนึ่งสองสามเอ้ย <laughs> ไอ้โง่ เจ้าโง่เฮ้ย เด็กน้อย โอ้พ่อเด็กน้อยทำอะไรอยู่เหงาหรือเปล่ากำลังจะเล่นบอลอย่างนั้นหรือ นี่แน่วายตกใจวายตายแล้วเอ้ย เอ้ย what อะไรอ่ะ เอ้ยเมื่อกี้เห็นป่ะน้องน้องคอหมุนเฮ้ยน้องกลัวเราอ่ะ go shopping โอ้ยเยอะจังไม่อยากแกล้งน้องเขาเลยอ่ะเราเราลองเดินสำรวจอีกสักหน่อยก่อนเลยก่อนเนาะ ป้า ป้าครับสวัสดีครับ ผมชื่อห่านนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับเฮ้ยป้าป้าเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเฮ้ย เฮ้ยป้าเล่นของหนักอ่ะ ป้าจะเอาเหรอ ป้าดูป้าดิป้าเขาไม้ม็อบใหญ่เลยอ่ะดูดิ อะไรของป้าเนี่ย มนุษย์ป้าทำไมทำตัวอย่างเงี้ย เฮ้ย จะเอายังไงเข้าไปแล้วได้น้องครับ น้องน้อง น้อง เครื่องบินน่ะ ขอเครื่องบินเฮ้ยเราเราจิ้มน้องขาขาน้องเขาได้ด้วยเหรอเออเอ้ย น้อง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 หาแว่นอยู่ใช่ไหม น้องน้องอันนี้นี่นี่แว่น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 น้องจะเหยียบแว่นแล้วเออเอาไปใส่นะ เอาไปใส่นะครับ <laughs> ใช่เป็นอาหารที่ดีถึงแม้ว่า แว่นจะไม่ใช่ของน้องเขาแต่แรกก็ตาม <laughs> ป้าผมอยากขายเครื่องบินน่ะผมเฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยว จะเอายัง จะเอายังไงครับ จะเอายังไงฮะป้า เอาดิผมก็สู้นะเอาดิมาดิ เอาดิเอาดิเออมันต้องได้อย่างนี้ดิเออเป็นแค่มนุษย์ป้ามาทำอะไรอย่างนี้ได้ยังไงผมก็เป็นห่านผมก็สู้เป็นนะรู้เปล่า ห่านนักสู้เคยเจอป่ะเอามาดิก็มาดิครับก็มาดิครับเห็นอย่างนี้ก็เปรี้ยวพอตัวครับ มาดิ ป้าจะเอายังไง เฮ้ยนายนายนาย เฮ้ยเล่นได้เล่นได้เล่นได้ นายนายนายมาเล่นบอลกับเราเปล่า นายไม่สนใจเราเลยว่ะ ทำไมนายไม่สนใจเราอ่ะ นายอยากมีเรื่องใช่ไหม ต่อไปอย่าทำอีกนะโอเคนะเออเดี๋ยวเออเราเราเราจิกจิก ผมว่าผมควรพอผมเห็นแล้วแบบ เอ้ยป้าก็มาดิครับ เล่นเกมนี้ยังไงให้เป็นเกมต่อสู้นะฮะ ก็มาดิครับ เฮ้ย แพ้แล้วหนีเหรอดอกไม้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  ดอกไม้ เราจะเป็นตัวแทนแห่งกามเทพพาป้าไปเจอกับลุงที่สวนป้าต้องตามผมมาเพื่อที่จะได้เจอกับรักแท้นะครับ <laughs> ป้ามานี่ ลุงลุงลุงผมเอารักแท้มาให้ป้าครับ เนี่ยผักของป้าทั้งนั้นเลยเข้ามาดีครับ เข้ามาดีครับเออผักของป้า มันรู้ว่ะ ป้ามันฉลาดว่ะ เฮ้ยจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ <laughs> ทุกคน เราขังป้าได้แล้วเว้ย เฮ้ยเจริญทุกไลฟ์เลยเหรอใช่ครับมันมันต้องเป็น signature ไงฮะไลฟ์ไหนไม่เลยนี่คือคือเฮดป่วยนะ ไลฟ์ไหนไม่เลยคือเฮดป่วยนะ ทุกคนครับทุกคนครับกดกระดิ่งกริ๊งกันด้วยนะครับถ้าติดเอ่อถ้ากด subscribe แล้วกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งอย่างนี้ด้วยนะครับ <laughs> อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะครับผม <laughs> จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะฮะอืม ไม่นอน รู้ด้วยรู้ไหมว่าเด็กดื้อต้องโดนอะไร ต้องโดนตี ตีแบบเพีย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 เข้าใจป่ะเออ